สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนำโชค Channel ค่ะ มีแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาฝากท้ายคลิปนะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมค่ะ มาทำบุญสังฆทานค่ะ ก็มีตัวเลขฮานอยมาฝากท้ายคลิปนะคะ ก่อนจะไปชมตัวเลขก็พามาชมบรรยากาศวัดบางโฉลงนอกค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมาก อากาศสดชื่น มีคือไม่ร้อนมากค่ะ อากาศกำลังดี มีขนุนด้วย ขนุนกำลังจะออกผลต้นเตี้ยๆ ต้นเล็กๆอะค่ะ ดกมาก มีอีกต้นหนึ่งทางขวามือค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นเล็กนิดเดียว แต่ลูกออกลูกดกมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสกลับต่างจังหวัดต้องซื้อกิ่งพันธุ์ไปปลูกที่บ้านแล้วเนาะ เห็นขนุนที่วัดแล้วก็อยากจะเอาอะไรไปปลูกที่ที่บ้าน ชอบปลูกค่ะ ดูแล้วมันก็จะสดชื่นเนาะค่ะ ก็มาทำสังฆทานวันหยุดค่ะ ให้วันนี้วันพระนะคะ ก็ท่านไหนว่างก็เข้าวัด เอาตามสะดวกค่ะ สบายใจแบบไหนก็ทำเนาะ ที่ไม่เดือดร้อนใครก็พอค่ะ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ทางช่องไม่ได้แนะนำหรือชักชวนทุกท่านเล่นการพนันนะคะ นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง ทางช่องก็ไม่ทราบว่าตัวเลขจะออกตัวไหน ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ ก็ชมเพื่อความบันเทิง ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตาม โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ